สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม BleachBraveSouls กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างเจ้ากิมจอแจ็คเกิลแจ็คนะครับในเวอร์ชั่นสังเวียนนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนตัวแรกเลยนะครับที่ออกมาให้ได้เปิดกันนะครับเป็นตู้แยกแบบจริงๆจังๆเลยนะเป็นตู้ของสังเวียนเลยนะครับปกติเกมเนี่ย มันจะมีตู้กลางเดือนเนาะแล้วก็ท้ายเดือนนะครับ ตู้กลางเดือนกับท้ายเดือนนะครับซึ่งมันจะมีแค่2ตู้นะครับแล้วก็มีพวกตู้ rerun อะไรพวกนี้แต่ว่า หลังๆเนี่ยมันจะมีตู้ สังเวียนมาขั้นนะครับก่อนตู้กลางเดือนนะครับก็ตัวแรกเป็นกิมจอเนาะตัวที่2น่าจะเบลคุยะ เคมปจิแล้วก็ อุนคิโร่ แล้วล่าสุดน่าจะเป็นบูโน่นะครับบูโน่เบเดวิดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมาแทนสังเวียนเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย สังเวียนมาทุกเดือนนะครับตั้งแต่เจ้ากิมจอมาเนี่ยสังเวียนมาทุกเดือนเลยนะครับแต่พอเบเดวิดมามันน่าจะมาแทนสังเวียนนะครับสำหรับบูโน่เพราะว่าตัวละครของบูโน่เนี่ย มันเก่งโคตรๆเลยในสังเวียนนะครับมันเก่งกว่าลง PVE ปกติด้วยนะครับบูโน่ในสังเวียนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะมี ability เสริมความเก่งมากนะครับ โอเคเรานอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับไปพูดถึงบูโน่ซะเยอะเลย <laughs> เราต้องมาพูดถึงกิมจอสินะครับ สำหรับข้อมูลกิมจอนะครับกิมจอเนี่ยยังเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็ติดเอสปาดาเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวละครสีแดงนะครับในเวอร์ชันนี้เป็นตัวละครสีแดงเป็นตัวละครสาย skill นะครับซึ่ง SP ตั้งต้นเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับอยู่ที่811นะครับเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับแน่นอนคัมภีร์เราก็ต้องเอาเป็น SP ขึ้นก่อนนะครับตามด้วย คิริคอนแล้วก็ปิดท้ายด้วย SP นะครับ ลิงก์ของเขาคือเพิ่มความเสียหายจาก skill 20% นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องอุปกรณ์แล้วก็ลิงก์กันนะครับ เครื่องประดับที่ผมแนะนำกับกิมจอนะครับก็คือใส่ของบวกพลังกดวิญญาณไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยาชูกำลังบวก หรือว่า ของบวกเผ่าอารันคานะครับมันจะมีอันหนึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับน่าจะเป็น มันเป็นเก้าอี้เนาะน่าจะเป็นเก้าอี้นะครับเก้าอี้อารันคาเก้าอี้เอสปาดาเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะบวกพลังกดดันวิญญาณนะครับแต่ผมมีของที่เหนือกว่านะครับก็คือถ้วยชาสุดคลาสสิกนะครับมันเป็นของเอสปาดาอารันคานะครับมันจะบวกเยอะสุดก็เลยใส่อันนี้มานะครับใครมีอันนี้ก็ใส่ไปนะครับเพราะว่า เป็นอุปกรณ์สำหรับสาย skill ของอารันคาเอสปาดาที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ก็ใส่ให้ตรงสีเนาะผมก็ใส่ไปแล้วก็ออฟลองของ อุปกรณ์ที่ผมพูดมาเนี่ยให้ใส่เป็นพลังกดวิญญาณเอาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จะดีที่สุดนะครับส่วนลิงก์ตัวละครผมไม่มีเรื่องของน้ำหอมนะครับกิมจอยตัวนี้ผมไม่ได้อัพเรื่องน้ำหอมมาผมก็เลยใส่แบบไม่ต้องสนใจสีนะครับผมก็เลยใส่เป็นเคียวราคุ ลด cooldown 14% อิจิโกะเอามาตายเกิด1ครั้งแล้วก็ลด cooldown 12% กับไอเซนซาสึเกะที่มาเพิ่มความแรงนะครับได้จากพลังคุณวิญญาณเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% ไม่พอยังเพิ่มทุกอย่างเมื่อเลือดเราเต็มนะครับความแรงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติการโจมตีของ skill หรือการโจมตีจากทำให้ตายก็แล้วแต่นะครับเป็นลิงก์ที่ดีเหมือนกันสำหรับไอเซนนะสามารถได้จากหอคอยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติท่าโจมตีกันคุณสมบัติท่าโจมตีของกิมจอไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีสถานะผิดปกติแต่ตัวละครเขาเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลหรือเรียกว่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับก็ดูจากสีตรงคุณสมบัติท่าโจมตีได้เลยนะเนี่ยเขาตีไก่นะครับ passive ของกิมจอนะครับยังมีอยู่1อันเนาะติดมาให้ด้วยคือกิมจอเนี่ยไม่ติดอ่อนแรงนะครับไปยืนแช่บ่อหมอกอ่อนแรงได้เลยหรือเจอตัวละครปลาหมอกควันติดอ่อนแรงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ติดอ่อนแรงนะ ability ที่กิมจอได้นะครับมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติให้คุณ 40% เพิ่มความเสียหายจาก skill ให้คุณตั้งต้นนะครับอยู่ที่ 40 อันนี้มันบวกจากอุปกรณ์อะไรกับลิงก์หลายๆอย่างนะครับเลยเป็น 80 นะครับ เพิ่มความเสียหายทำให้ตายให้ 60% นะครับลด cooldown กิมจอเนี่ยมี ability ติดลด cooldown มาให้ด้วยนะครับอยู่ที่ 12% ก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่า ลิงก์ของเขาเนี่ยมันคือเพิ่มความเสียหายจาก skill เนาะ 20% แต่ หายห่วงเรื่องลด cooldown นะครับเพราะว่าเขาติดมาให้ด้วย 12% ดีมากเลยนะครับ เพิ่มขอบเขต skill อีก 20% นะครับเพิ่ม hit skill บวก 1 ลดค่าป้องกันลดค่าป้องกันคืออะไรลดค่าป้องกันก็คือเมื่อกิมจอสาดไม้ตายไปเนี่ยอีกฝ่ายจะถูกลดค่าป้องกันนะครับจะโดนตีแรงขึ้นนะครับ มีหลบฉุกเฉินบวก2นะครับเป็นทั้งหมดเป็น3ครั้งนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักมีผลมากในการลงหอคอย ในการลง อะไรก็แล้วแต่มันมีผลแทบหมดนะครับสำหรับ super armor มันดีมากๆเลยนะครับเพราะเวลาคุณลง สังเวียนอะไรพวกเนี้ยเวลาคุณเจอตีเนี่ยคุณสามารถ dash ได้นะครับมันจะไม่ชะงักเพราะว่าในสังเวียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ <coughs> นัวพอสมควรเลยนะครับ super armor เลยจำเป็นมากสำหรับในยุคสมัยนี้นะครับมันดีมากๆเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะไอ้กิมจอตัวเนี้ย ผมรีวิวไว้จบเป็นชาติแล้วนะครับทำคลิปรีวิวเสร็จไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงเนาะ แล้วปัญหาของมันคือคลิปผมบินนะครับผมดันไปลบ ผิดไปลบเป็นโฟลเดอร์เลยอ่ะหายไป หลายคลิปเหมือนกันนะครับหายไปหลายคลิปเหมือนกันยังไม่ได้ลงนะคือมันทำเสร็จไปแล้วอ่ะเหลือแค่ render นะครับเหลือแค่ render หายไปประมาณ10กว่าตัวได้อ่ะที่ผมดองไว้อ่ะที่จะรีวิวนะครับบินไปหมดเลย อย่างเซ็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ตัวละคร drop น้ำหอมเพิ่มนะครับใส่เป็นลิลูกะแล้วก็โคคุโตะนะครับ2ตัวละครนี้ drop น้ำหอมเพิ่มเนาะ ก็เอากิมจอไปเล่นแล้วก็ให้2ตัวนี้เพิ่ม drop น้ำหอมครั้งนี้ไม่มีคูณ2นะครับพึ่งหมดไปไม่ใช้เพื่อนไป ก็ ดูดีสุดละในกิมจอสาย skill นะตอนนี้นะครับ สำหรับกิมจอสังเวียนนะครับตอนผมรีวิวเขาเนี่ยก่อนบูโน่จะมาอีกนะครับก่อนประกาศโอ้โหก่อนอายาคาชิเดือนที่แล้วอะ ผมรีวิวตั้งแต่ผมได้มาจากตั๋วฟรีอะกิมจอตัวเนี้ยนะครับแต่ก็ตามที่บอกนะครับไม่ได้ลงแล้วคลิปก็บินไปมาดู skill กันนะครับ skill ที่1นะครับเตะแบบนี้ ดีนะกว้างด้วยนะระยะก็ไม่ได้สั้นมากนะครับท่า2พุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ระเบิดคล้ายๆท่า1นะครับแค่เปลี่ยนแค่แอนิเมชันท่า3กว้างกว่าที่ตาเห็นนะครับปล่อยเป็นคลื่นไปข้างหน้าก็จริงแต่ข้างๆกระโดด ท่า2ท่า2อารมณ์เหมือนท่า1โนเอลนะครับโนเอลเบอร์เดวิดนะครับคล้ายๆกันแต่ความแรงคงแรงกว่านะครับเพราะว่าเป็น skill 2เนาะ มาดูใหม่นะครับท่า2เห็นไหม อารมณ์คล้ายๆกับโนเอลเบอร์เดวิดนะครับ แต่ของเป็นโนเอลเนี่ยเป็นท่า1นะ แอนิเมชันคล้ายๆกันเลย เล่นง่ายนะครับกิมจอก เดี๋ยวมาดูตีปกตินะครับ ฟันไปข้างหน้านะครับ กิมจอไม่มียกเลิกการ์ดนะครับ แต่ก็ สาย skill เนอะ ไม่จำเป็นต้องกลัว สาย skill อย่างเดียว นี่ท่า2ท่า3นะครับเห็นไหมว่ามันกว้างกว่าที่ตาเห็นนะครับ อารมณ์มันเหมือนมันเต็มจอแหละนะครับสำหรับท่า3เขาแค่ปล่อยคลื่นไปข้างหน้าเฉยๆนะครับแอนิเมชัน frame rate ตก นี่ เฮ้ยท่าหนึ่งผมชอบเขามากเลยท่าหนึ่งอะ รู้สึกว่ามันดีเหลือเกิน เนี่ย <laughs> มันดูกว้างมากแล้วก็ความไกลก็โอเคเลยท่าสองนะครับ ติดพิษเรียบร้อยลิงก์ไอเซนหายนะครับติดพิษ จะได้แค่ความแรง skill เฉยๆนะครับแต่เลือดไม่เต็มละ อ่ะท่าสาม ง่ายอ่ะตัวมันแทบไม่ต้องรีวิวอะไรมากเลยอะรู้แค่ว่าตีไปอ่ะพอ <laughs> มาเล่นง่ายมากเลยนะ skill อ่ะมาดูกันใหม่นะท่าหนึ่ง เห็นไหมปล่อยไปข้างหน้านะครับปล่อยไปทิศทางที่เราเล็งอ่ะนะครับแล้วก็ระยะกว้างแล้วก็ความเร็วของ skill ความกว้างความไกลอยู่ในระดับที่โอเคนะครับแต่ความกว้างผมว่ามันเกินโอเคอ่ะมันเจ๋งมากในท่าหนึ่งนะครับท่าสองเฉยๆนะครับผมชอบท่าหนึ่งมากกว่า คือมันคล้ายกันเลยนะครับมันคล้ายกันท่าหนึ่งกับท่าสองเนี่ยแค่แอนิเมชันแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับเนี่ยท่าสอง ส่วนท่าสามดีกว่าที่ตาเห็นนะครับเอาจริงๆมันคือ น่าจะเกือบทั้งจอนะครับมันปล่อยขึ้นไปข้างหน้าก็จริงแต่มันเกือบทั้งจอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
デスガロ。食らいやがれ。
ว้าวแรงนะครับแรง แรงเลยนะครับแรงจริงๆ อันนี้แค่ใส่ลิงก์ไอเซนไปตัวเดียวนะ ถือว่าแรงมากเลยนะถ้าไม่ตายคือทีเดียวหายเลยนะครับทีเดียวหายเลยอ้อเขาได้ในเรื่องของสังหารด้วยนะครับผมลืมเขาได้ในเรื่องของสังหารยมทูตไปด้วยนะครับก็ไม่แปลกที่จะแรงขนาดนี้แต่จริงๆอยู่ในระดับที่แรงนะไม้ตายกิมจอเนี่ยเพราะถ้าเกิดคุณใส่ของเพิ่มก็จริงแต่คุณไม่ได้ใส่ที่เพิ่มไม้ตายไอ เทนชินไตปะถ้าเกิดพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับไอที่อิจิโกะมัน ฝึกใช้บังไคอ่ะนะครับไออุปกรณ์นั้นอ่ะ นะครับ ไอ้นั่นอ่ะบวกความแรงถ้าไม่ตายนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่ ผมใส่แค่ไอเซนที่บวก 20% เมื่อเลือดเต็มนะครับก็ยังทีเดียวตายนะครับก็ถือว่า แรงใช้ได้นะครับมันมีเรื่องของลดค่าป้องกันด้วยนะครับก็แรงใช้ได้เลยสำหรับกิมจอนะครับ ลูกเล่น skill gameplay ดีนะครับผมไม่รู้ว่า มันอ่อนยังไงเนาะเพราะบางคนก็บอกตัวนี้อ่อนผมก็งงเหมือนกันว่ามันอ่อนจริงๆเหรอนะครับพอเล่นยังไงมันก็เก่งผมไม่คิดเลยว่ามันจะอ่อนนะครับหรือหลายคนอาจจะคงคิดนะว่าช่องนี้บอกเก่งแทบทุกตัวเลย <laughs> ก็ใช่นะครับเพราะว่าตัวหลังๆเนี่ย มันดูดีเยอะนะครับมันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะความเก่งของผมกับของคุณไม่เท่ากันก็ไม่รู้นะครับ มาตรฐานคุณน่าจะสูงมากเลยทีเดียวนะถ้าเกิดกิมจอตัวนี้อ่อนเนาะ <laughs> แต่ผมว่านั่นในความคิดเนี่ยกิมจอตัวนี้คือมันดีแล้วมันเยี่ยมแล้วมันเก่งแล้วนะครับเริ่มเล่นมาได้ยังไงมันก็ มันผ่านได้ทั้งหมดนะครับดันเก็บคะแนนน้ำหอมมันใช้ได้ทั้งหมดนะครับแต่น้ำหอมส่วนใหญ่คนก็ใช้ดอกน้ำหอมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิมจอสำหรับผมนะสำหรับผม ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะสำหรับผมนี่คือเก่งนะครับ เก่งเลยเก่งสุดในบรรดากิมจอด้วยนะครับสำหรับสาย skill ณตอนนี้นะครับ skill คือดีท่าหนึ่งกว้างไกลโอเคนะครับแต่กว้างเนี่ยกว้างมากนะครับท่า2ติดแค่ท่า2นะท่า2มันช้าไปหน่อยนะครับแต่ระยะคือโอเคไม่แย่เหมือนกันนะครับไม่ได้แย่นะครับแต่แอบชอบท่าหนึ่งมากกว่า <laughs> ส่วนท่า3ดีเลยนะครับแรงปล่อยเร็วแล้วก็กว้างกว่าที่ตาเห็นนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิมจอนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากไว้หน่อยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะ support อยากจะ donate ให้ผมก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนะครับแสดงเพิ่มเติมมันจะมีช่องทาง donate อยู่สามารถ donate ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ